ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าขาพาวาดรูปมันก็เสียงคนที่เพิ่งตื่นนอนนะ เรามาทำขนมปังปิ้งกัน เดี๋ยวขอไปแกะขนมปังก่อนแป๊บนึงเอ้ยลืมเก็บสายชาร์จแบต เดี๋ยวเราไปแกะขนมปังก่อน ขนมปังได้แล้วโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยต้องเบอร์ไว้ต้องเบอร์ไว้ เดี๋ยวเราจะ เอาขนมปังออกมาปิ้งกัน เห็นใช่ไหมเนี่ยโอเค ก็ เดี๋ยวเราค่อยตัดตอนสุดท้ายนะ เปิดไฟแล้วนะ แล้วก็เปิดไฟแล้ว เปิดไฟ ไปนั่งเล่นเกมรอกัน เล่นแล้วก็มานอนรอกันนะคะ มันสุก อาจต้องใช้เวลานานหน่อย เดี๋ยวเราแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาจานกับที่คีบมากันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะราดนมสด
อย่าไปเล่นทำไม
เนี่ยขนมปังปิ้ง ขี้แมวได้แล้วมันดิ้นดิ้นเดี๋ยวเราจะไปใส่ขนมปังนะคะ ฮะแมวดิ้นแมวดิ้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตรงนี้ก่อน โอ้ ใส่แล้วก็แมวดิ้นแมวดิ้นแมวดิ้นเอาแมวดิ้นแมวดิ้นเลิกเล่น มันคือแมวนะคะที่อยู่ในนี้มันก็เหลี่ยมดำ อาจจะเอาใส่ขนมปังให้มันปิ้งเสร็จ เราเล่นมันก็ไม่มีอะไรหรอก เล่นบ้าอะไรแบบนี้ อาจจะนานหน่อยนะคะเดี๋ยวเราตัดไปตามขนมปังมันเลิกใกล้จะเสร็จแล้วกัน ใกล้สุกแล้ว นี่สุกแล้วทุกคนได้ยินไหมแต๊กแต๊กอะแต๊กอะแล้วตรงสีเขียวมันจะเป็นไฟเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้แต๊กสองรอบแล้วโอ้โหโอ้โหปิดปิดปิด เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน เอ้ยนี่นี่ ทุกคน ดูสิ เห็นไหมเห็นไหม ดูดูดู เหมือนมากสวยมาก เดี๋ยวเราจะตัดกันนะ นี่อันนี้อีกแผ่น ฟังเสียงนะ ASMR นะ เดี๋ยวแป๊บยังไม่ถนัดทางเทคนิค นี่เสียงแห่งความกรอบ ไป เอาไปตัดกันเลย ไป ไม่ได้เลยนะไอ้ขนมปังแดงๆนี่ต้องเบลอไว้ เนี่ย เราจะผ่านกล้องไปไวๆหน่อยเพราะมันต้องเบลอไง ไปเอาซ่อม ขนมปังเคลือบเนย ไป มันไกลอยู่นี่ แล้วก็เจ้าพระเอกของเรา เดี๋ยวเบอร์ก่อนเบอร์ไว้เบอร์ไว้ นี่พระเอกของเรา นี่พระเอกของเรานะ เดี๋ยวไปตัดไปตอนที่ราดน้ำข้นเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค แล้วก็จะเริ่มตัดกันเลยนะ ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งมือเราสะอาดค่ะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอน ไม่ได้ไปจับอะไรสกปรกเลย เสร็จแล้วก็ตัดไปชิ้น พอดีคำนะ ให้ยาวๆไปชิ้น เหมือนกับเฟรนช์ฟราย แล้วก็จะได้สามเหลี่ยมจิ๋วกับ ยังอุ่นๆอยู่อะ ความเป็นตอนตัดเสร็จกันเลยดีกว่า ตัดเสร็จแล้ว แล้วก็อร่อยมาก เวลาราดนมข้น แล้วก็จะราดให้สโลไลท์หน่อย คิดว่าเป็นซอสมะเขือเทศแล้วกันนะทุกคน ว่าโตแซ่บ เผลอราดลงโต๊ะซะงั้น ดูแซ่บเลย ASMR โอ้ย ว้ายโทรศัพท์เปื้อนน้ำข้น เป็นไงล่ะกลิ่น แป๊บนึงนะ มันไงทุกคนเสียง ความกรอบนี่เอาชิ้นนี้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย